<laughs>
ปุ๊ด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 
Cool, man, very lazy. See, she feel better today.
อืม
She go äta gräs och maybe the rice yesterday was good. It's wonderful now, honey. Huh?
อืม
Imorgon jättebra. Okay, can you try this?
Va? Ja, den är jättestora. Mm. De need very much water.
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ
สวัสดีครับ
พ้อกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ตอนนี้เวลาสามทุ่มค่ะ กับอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบ องศาค่ะทุกคน <laughs> เมื่อนี้บ่ได้ไปเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะ เมื่อยคักเมื่อยแน่สี่คืนนะคะ ที่นอนตีหนึ่งกว่าๆแล้วก็ตื่นหกโมงครึ่งนะคะ เมื่อยแฮงก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่ามื้อนี้ฉันบ่ไปดอกฉันเมื่อยหลาย ทั้งพ่อใหญ่ก็บ่อยากให้ไปพร้อมนะคะ เพิ่งจะหดผักเสร็จนะคะ มาเด้อค่ะ มาจิบกาแฟ ฮ้อนๆ <laughs> อากาศฮ้อนๆก็มาจิบกาแฟฮ้อนๆก็สิฮ้อนคือเก่านะคะ แต่ว่าข้อยเพิ่งอาบน้ำใหม่ก็เลยเย็นส่วยๆอยู่นะคะ
Kaffe och bulle. Coffee is uh, kaffe in Swedish.
อ่าพ่อใหญ่เลาว่า อ่า coffee ภาษาอังกฤษเขาเขาก็จะเอิ้นอ่า coffee แต่ว่าภาษาสวีเดนเขาจะเอิ้นกาแฟคือบ้านเราล่ะค่ะ บ้านเราก็เอิ้นกาแฟคือกัน
Sweden drink most coffee in the world. No, Finland first,
อ่าอ่าฮะ
then Sweden.
Finland number one in the world
Ja,
อื
now.
ม
And then Sweden number two. In Sweden tomorrow is gonna be thirty-two to thirty-six degrees. Plus. Plus. It's very hot.
มื้ออื่นพยากรณ์อากาศของประเทศสวีเดนว่า อ่า อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสอง องศาพะนะทุกคนคือสิร้อนคักแท้แต่มื้อเว็นนี่ สามสิบ องศาก็ว่ามันสิเปื่อยแล้ว มื้อนี้ข้อยสิมาเว้าเรื่องที่ข้อยฉีดวัคซีนไฟเซอร์น่ะค่ะ เข็มแรกที่ข้อยฉีดน่ะประมาณต้นเดือน อ่า พฤษภาน่ะค่ะ แล้วก็ อ่า เดือนมิถุนาปลายเดือนข้อยก็ฉีดเข็มที่สองน่ะค่ะทุกคน แล้วอาการของข้อยที่ข้อยฉีดสองเข็ม ข้อยน่ะมีความรู้สึกว่าข้อยน่ะผิดปกติน่ะค่ะ ผิดปกติหม้องที่หน้าอกข้อยน่ะใหญ่ขึ้นค่ะ <laughs> เขาข่าวมื้อเช้านี้ด้วยซ้ำนะค่ะ ว่า อ่า คนที่ฉีดวัคซีนโควิดน่ะจะเฮ็ดให้หน้าอกใหญ่ค่ะ เขามีความรู้สึกว่าหน้าอกน่ะใหญ่ขึ้น เต่งตึงขึ้นว่าซั่นค่ะทุกคน อันนี้ก็โปรดใช้ อ่า พิจารณญาณนะคะ แต่ว่าข้อยน่ะมีความรู้สึกว่ามันน่ะตึงขึ้นใหญ่ขึ้นกว่าเก่า หรืออาจจะเป็นเพราะว่าข้อยอ้วน ข้อยกินขนมหวานหลายก็บ่รู้ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ข้อยกินไอติม กินขนม กินกาแฟบ่อยนะคะ แต่ว่าข่าวน่ะ ข่าวออกมาแล้วนะคะ ทางบ้านเราเป็นจั่งใดคะ อากาศร้อนหรือเปล่า ดูแลสุขภาพรักษาตัวเองดีๆเด้อค่ะ ป้องกันตัวเองโดยบ่ต้องออกจากบ้าน ให้อยู่แต่บ้าน อย่าออกไปโดยที่บ่มีความจำเป็นนะคะ ค่ำมากะบรรยากาศดีค่ะ Vill du ha mer?
Nej. Vill du?
Mm, jag har lite.
Ja. But you don't eat food then.
Jo.
Vilken? <laughs> Nej. Melon.
<laughs>
Mm. Ja, same with me. I'm not hungry when it's like this. <clears throat> Maybe we drink much water and then feel full.
Ja, man måste dricka mycket vatten.
Ja.
มื้ออื่นก็สิไปเก็บบลูเบอร์รี่คือเก่าล่ะค่ะ ลูกค้าก็โทรมาหาพ่อใหญ่มาสั่งอีกนะคะ แต่ว่าข้อยยังบ่ อ่า รับออเดอร์หรอกค่ะ เพราะว่าของเก่าน่ะ ก็หวงก็ให้เพิ่นแค่สิบกล่องเอง <laughs> ยังอีกตั้งเก้าสิบ <laughs> แต่ว่าก็สิค่อยเก็บไปล่ะค่ะ มื้อละสามกล่องสามกล่อง วันเสาร์วันอาทิตย์ก็คิดว่าคงจะได้หกเจ็ดกล่องอยู่น่ะค่ะ ลมเย็นซวยๆมาค่ะ พ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็จ่มแต่ว่าอยากไปเมืองไทยอยากไปอ่า meeting กับ เอฟ ซี พะนะค่ะ
Mm-hmm. In airport in Khon Kaen. In New Year.
Not at ขอนแก่น in uh,
See you later.
Bangkok
But she,
สุวรรณภูมิ
but she stay. Where she live?
แวแวม
F C.
เอฟ ซี uh, they live uh, around Thailand.
Uh-huh.
พ่อใหญ่เลาถาม
Alla. Everybody coming? <laughs> Happy.
<laughs> พ่อใหญ่เลาถามว่า เอฟ ซี น่ะ อยู่ขอนแก่นหรือว่าอยู่อยู่หม้องใดของไทยว่าซั่นค่ะข้อยก็เลยว่าอยู่ทั่วอยู่เอ่อทั่วประเทศไทยล่ะค่ะ <laughs> เลาว่าคันเลาไปเมืองไทยเลาอยากพ้อว่าซั่นค่ะทุกคน
Mm-hmm.
<laughs> ตะลิโตน
<laughs> Now the wind people picking.
อือ ฮึ
And Thai people don't know the place up here.
อืม
So they don't go up here. They stay in uh, Fågelmara and uh, Övraby and Värnanäs and Kalmar.
อื ม
And
อ๋อ
they have their places. So never tell, say anything where you go.
Nah, I never say.
Maybe I wanna go looking Emmaboda söndag. We can do.
Nah, I don't wanna go there.
I wanna, yeah, because it's very high, remember?
Mm.
<laughs> And big.
Mm. Yeah, but it's uh, we have the place in Boris for we want to go there.
Ja. Ja, nej, nej, nej.
Mm. Mm. ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะก็เป็นมื้อที่ข้อยน่ะกับพ่อใหญ่พักผ่อนนะคะเมื่อยจากงานแล้วก็มาพักผ่อนอยู่บ้านนะคะมื้ออื่นก็สิอ่าไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่อีกคือเก่านะคะตามที่ลูกค้าสั่งไว้นะคะมื้อนี้ก็เว้าเรื่องอ่าฉีดวัคซีนแล้วเฮ็ดให้หน้าอกใหญ่นะคะอันนี้ข่าวมามื้อเช้านี้นะคะ <laughs> ก็สิมาเว้าให้อ่า เอฟ ซี ฟังนะคะผู้ใดที่อ่าอยากมีหน้าอกใหญ่บ่ต้องไปเสริมนะคะถ้าฉีดวัคซีนเอานะคะ <laughs> ค่ะสำหรับมื้อนี้อ่าข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้มาดามบ้านนอก มาดามบ้านนอกขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ อ๋อลืมไปนะคะอ่ามาดามบ้านนอกอ่าอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะอ่าขอบคุณนะคะที่เขียนคอมเมนต์มาให้กำลังใจแล้วก็อ่าฝากสวัสดีพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมนะคะ ฝากขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ชมว่าพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมหล่อๆแล้วก็อ่าฝากกลับคืนว่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ <laughs> เลาน่ะเป็นคนขี้มักย่องนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ Bye bye.
See you tomorrow.
See you tomorrow.
<laughs>
Friday. End of the week. No working on Saturday. Bara blåbär.
วันเสาร์หยุดงานแต่ว่าแห่งไปเก็บบักบลูเบอร์รี่แล้วนะคะทุกคน
Hallon.